มีโน้ดรมั้ะูมีเคย่างพกเธอดำบ้า a เธอนะเอะใลานี้อืมมีเช็ดทอดทัศีย์มืออาวุียมือี้ทัียมือกบพอียหลันี้เาตโนที มีเอชาหอเธอรมินอันนี้นี่โพอเลียตัวนมุน้องนะน้มลน้ปาเลือนน้ำมน่าิมาชีนนี่คือทนในมุนตลาเลียนะสาธุนมีดุมีเค Salvador, ไอเธอเมื่อมนน้ม่ปลาบ้าไอเธอมาอีมากี่ไอ้ดแคมบอลี่ส่วนใเลยบ้านนะตาคุตาคาแพนเพอร์แพนต้าไสิเนแตนูที่นะอันนั้มินดูทอนี้ก็โกล์นะก็นาำม่ก็น้ปลาก็นาพีก็น้พื่นนะถ้าแบโลท่าบ้านนะคือบ้านก็มาน้ำโม่น้ำปลาอยู่นักหนาบ้าแต่ตาคุ้ย แต่ตะ to ี้ก ah? uh, ็คือทอนนบ้านะเก่งนะี่เห็นภาษาละจอดี้อะไรอกว่นี่ยเดินน่าเดืากกว่ากันต่ตะกีเนาะน้ำาบาหรือน้ำบาพี่เพื่อนอปรกานั้นดูน้ำมูน้าเนี่ยไม่เนี้ยไม่เนี่ยชีไม่นี้ไม่เนี่ที่ไม่เนี่ยถนนที่ไม่เนี้ยเช็คครับปากพีชคุยเนี้ตา no pa na ka na ka chen e na e na le su e na le sa e na le ta le ta ke n i ko ga no ni he le na san de mo de khrap ko ko ga u de ta ta kwi ta lo sa ke na lo sa e y e yo na mi chu da ma cha m a le no e na k